ฮัลโหลไทก้าค่ะ วันนี้ก็เจอกับไทก้ากับน้องหมา วันนี้เราก็จะมาแนะนำชื่อน้องหมาของไทก้านะคะ นี่ข้าวสวย น่ารักมากเลยนะ กลิ้งกลิ้ง <laughs> ไม่ยอมกลิ้ง <laughs> เนี่ยค่ะน่ารัก แต่มันชอบไปกัดกับข้าวนึ่งนะ มันชอบไปกัดขา แล้วมันร้อง <laughs> บางครั้งหนูตกใจใช่ไหมหนูวิ่งไปอยู่ในห้องน้ำ <laughs> นอนสิ นอนสิ นอนแจ้ <laughs> ไม่ยอมนอน นี่น่ารัก หูไม่มีก็น่ารัก หูมีก็น่ารัก แต่มันดื้อใช่ป่ะ เน่เน่มันชอบให้เกาคางนะเอาลุกขึ้นลุกขึ้น แกหมดหน้าที่แล้ว <coughs> ขอมือเกาหน่อย เขาขอมือ เชอไม่เอากูใจ <laughs> เขาดื้อมากเลยเขาเขากระโดดได้ด้วยนะตัวเนี้ย แต่มันกระโดดแค่ตอนที่อยู่กับป้าแขก นอนดิ นอนดิ นอนดิกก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 ก็ชอบให้เกาพุงเหมือนกัน อันนี้เออเนี่ยวิ่งไปแล้ว กลับมา งานถ้าเกิดหมาไปแล้วเขาก็ต้องขอลาไปจับหมาเข้ากรงก่อนนะบ๊ายบาย กลับมา